สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN สอง ท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยปัจจุบันก็มีพัฒนาการในเรื่องของการปกครองท้องถิ่นไปไกลนะครับเรียกว่า มีความทั่วถึงไปในทุกอำเภอทุกจังหวัดของประเทศไทย เดี๋ยวนี้เมื่อประเทศมีการเปิดกว้างขึ้นแน่นอนครับว่า ผู้คนที่เข้ามาเยี่ยม หรือมาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็มีมากขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แน่นอนนะครับจังหวัดที่การท่องเที่ยวก็จะมีหลายจังหวัด วันนี้ประเด็นที่จะสนทนานะครับก็เป็นเรื่องของเกาะสมุยนะครับซึ่งเกาะสมุยก็เป็นแหล่งของการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญและผู้ผู้คนมาเยอะ แต่รูปแบบเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นของสมุยวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าในเมื่อเป็นอำเภอของการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกศักยภาพในการที่ต้อนต้อนรับเนี่ยจะมีข้อจำกัด ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการในรูปแบบของการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเปล่า วันนี้ประเด็นที่จะสนทนาเรื่องของการปกครองท้องถิ่นพิเศษนะครับเกาะสมุย แขกรับเชิญก็ได้แก่ท่านนายกเทศมนตรี นครเทศบาลนครเกาะสมุยท่าน รามเนตรใจกว้างนะครับสวัสดีครับท่านนายก
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ เรียกว่าเกาะสมุยนะครับก็เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลกนะครับวันนี้
ครับ
เป็นจุดเรียกว่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของโลก ก็พูด ได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อพอพูดถึงว่าศักยภาพของเกาะสมุยในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวที่มาเยอะแยะเนี่ยแน่นอนนะครับว่ารูปแบบการปกครองทั่วไปเนี่ย ของท้องถิ่นเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดไม่ทราบมีที่ไปที่มาที่มาจุดประกายหรือประเด็นที่จะยกระดับว่าวันนี้ว่าการปกครองท้องถิ่นทั่วไปเนี่ย ศักยภาพหรือว่ารูปแบบการจัดการไม่เพียงพอที่ต้องก้าวไปสู่การปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีที่ไปที่มายังไงอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยได้แชร์เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ
ครับก็ เอ่อสมุยนี่
ครับ
ก็ก็ต้องเรียนว่าเราเริ่มตั้งแต่เราปกครองโดยสุขาภิบาลนะครับสมัยนั้นนะครับ
ครับครับ
มันเป็นสุสุขาภิบาลทั้งเกาะนะครับเราไม่ได้แยกเราไม่ได้แยกเป็นอบตหรืออะไรนะครับเรามีเทศบาลเดียวในสมุยนะครับ
ครับ เรียกว่าเขตการปกครองเดียวเลย
ครับครับแล้วทีนี้พอมาพอมาเป็นเอ่อ
ครับ
เทศบาลเดียวปั๊บ
ครับ
เป้าหมายในในการดำเนินการครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ว่าคนรุ่นรุ่นก่อนเนี่ยคิดว่าเราเรามี มี ลักษณะของภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะจะ
ครับ
ครอบคลุมและดูแลในในส่วนของการบริหารจัดการ
ครับ
ได้คิดว่าในขณะนั้นนะครับตอนนั้นสมัย
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ก็ไม่ได้เน้นถึงเรื่องงบประมาณมากเพราะว่าคิดว่าเราจะจัดการเมืองเราอย่างไร
ครับ
นะครับว่าควรจะอยู่อย่างไรควรจะโตอย่างไรจะด้วยซ้ำตอนนั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มเจริญรวดเร็วมากนะ
อื
นะครับจาก
ม
สุขาภิบาลมาเป็นเทศบาลตำบลเทศบาล
ครับ
ตำบลมาเป็นเทศบาลเมืองมาเป็นเทศบาลนคร
ครับ
นะครับ เลยกลายเป็นในส่วนของการ อยาก อยากได้ในในส่วนของการบริหารจัดการซึ่งคิดว่าน่าจะทำอย่างไรให้ให้สามารถที่ทำให้เกาะสมุยเดินหน้าไปได้ด้วยด้วย ด้วย การมีรูปแบบสมัยนั้นก็เรียกว่ารูปแบบการจัดการนะ
ครับ ครับ
เลยคิดว่าถ้าเราเป็นเมืองพิเศษเนี่ยเราบริหารจัดการตนเองได้แล้วเนี่ยเราจะกำหนดว่าเราควรจะโตเท่าไหร่
ครับ
ขนาดรองรับในอนาคตเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นมันโตเร็วจนจนจนเริ่มจนเริ่ม
ครับ
เริ่มเริ่มเป็นนครแล้วเริ่มเป็นเมือง
อืม
ตำบลแล้วเป็นเมืองเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็มามาก็มาในส่วนของ การนำเสนอรัฐบาลก็สมัยนั้นรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์นะครับ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ทุกคนก็ติดตามมาตลอดนะครับ ทีนี้พอพอพอถึงรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ก็เริ่มขยับ เริ่มขยับเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นสมัยนั้นประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อือ ๆ ครับ ๆ
นะครับก็มันมามุ่งมามองดูว่าการที่จะเป็นเมือง พิเศษเมืองที่จัดการตนเองได้เนี่ย ก็ต้องมีศักยภาพ ในการที่จะ
อืมอืม
ก็พูดตรงๆว่าเรื่องแรกก็เรื่องเม็ดเงินนะครับเม็ดเงินที่จะมีรายได้มาสู่ของการบริหารจัดการนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็การนำเสนอครั้งนั้นเราเราเราก็มั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยเริ่มมีเม็ดเงินภาษีช่องทางที่จะ
อืม
จะมาบริหารจัดการ
ครับ
ซึ่งการบริหารจัดการเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธในภาคของ หน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานซึ่งซึ่งตลอดระยะเวลาก็ร่วมกันทำร่วมกัน
ครับ
บริหารจัดการมาโดยตลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
มันจะได้ตาม เป้าที่วางไว้เนี่ยบางทีงบประมาณเนี่ยมาไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้างอะไรเนี่ยนะรัฐก็ต้องยอมรับว่าภาครัฐก็มอง
อืม ๆ ๆ ครับ
มองทั่วประเทศอ่ะท่านใช่ไหม
ครับ เรียกว่าเป็นข้อจำกัดของงบประมาณ
พองบประมาณปฏิเสธไม่ได้รัฐต้องดูแลทุกทุกท้องถิ่น
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอเราได้มาซึ่ง แนวความคิดว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการ
ครับ
เพิ่มเพิ่มอำนาจให้เราหน่อยได้ไหมในส่วนของเราที่จะหาเม็ดเงินมานะครับเพิ่มอำนาจให้ในในส่วนของเราที่จะกำหนดขอบเขตว่าเราควรจะทำอย่างไรใช่ไหมใช่ไหม
อือๆ ๆ ครับ
ว่าเราควรจะโตอย่างไรเราควรจะออกแบบเมืองอย่างไรตรงนี้
ครับ
นะครับ ให้มันรวดเร็วขึ้นแล้วให้มันทันกับสถานการณ์ที่มันกำลังโต
อืม อืมอืม ครับ
นะครับตรงนั้น
ครับ
นะครับเลยเป็นที่มาของการเร่ง แล้วก็เข้าประชุมกันในสมัยท่าน ท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับตอนนั้นเรามีมีแหลมฉบังมี
แม่สอด
แม่สอด
ครับ
มีสมุยนะครับและก็มี
ครับ
บริเวณรอบสุวรรณภูมินะครับ
ครับครับ
ของเรานี่ตั้งให้เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม รายรายได้เป็นไงครับท่านท่านนายกรายได้ของเกาะสมุย
มี รายได้ตอนนั้นเราถ้าถ้าที่ที่ผมเคยพูดมาแล้วเนี่ยรายได้ตรงเนี่ย รายได้ตรงตรงเนี่ยเราการบริหารจัดเก็บก็ก็ ถือว่ายังไม่มากพอสมควรนะครับ
อ๋อครับ
แต่แต่ช่องรายได้ที่จะได้เนี่ยที่ที่ถ้าเรายกเป็นเมืองพิเศษแล้วเนี่ย
อืมอืม
เราคิดว่า น่าจะมีส่วนที่เพิ่มรายได้ได้
ครับ
แล้วเรา เราน่าจะจัดการได้
อืมอืมอืม
นะครับ อาทิเช่น ถ้า เหยียบแผ่นดินแบบนี้นั่นเหยียบแผ่นดินมากับสายการบินแบบนี้
ครับ ครับ
เขาผมว่าเขาบวกให้คนเราคนละร้อยเนี่ยก็ถ้าสองล้านคนก็สองร้อยล้านแล้ว
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคนละร้อยสองล้านแล้วสองร้อยล้านแล้วแล้วก็
ในภาวะปกตินี้นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ครับภาวะปกตินักท่องเที่ยวที่มาเกาะสมุย
นักท่องเที่ยวเนี่ยปีณปัจจุบันเนี่ยมันมัน ยอดล่าสุดนี่มัน เดี๋ยว
ในในภาวะปกติเกินสองล้านคนไหมครับ
ตอนนี้เรารวมออกมาเงินด้วยมันปาไปสองล้านกว่าแล้ว
อ๋อครับครับ
สองล้านกว่าแล้ว
อืมอืม
ตอนนี้เราไม่รวมทางที่มาทางทางอีกมุมหนึ่งคือทาง ทางเรือนะทางเรือนะครับทาง
อ๋อทางทางเรือยังไม่ได้รวม
ที่มันลงมาจาก สุราษฎร์เนี่ย
ครับครับ
นะตอนเราตัวเลขของบางกอกเอเวมันเป็นตัวคิดนี่มากกว่านะครับ
ครับ ครับครับ
ทีนี้ถ้าช่องทางเนี้ยถ้าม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 าทางเรือเราก็ สามารถจะมีช่องรายได้อีกเราแปะหัว
ครับ ครับ
แปะหัวคนละห้าบาทสิบบาทเราก็มีรายได้แล้วนะครับนะครับ
อืมอืมอืม
ตรงนี้ก็มองไกลไปถึงการบริหารจัดการนอกเหนือจาก
ครับ
นอกเหนือจาก ช่องทางเข้าแล้วเนี่ย การบริหารจัดการ ในส่วนของท่านได้ยินไหมครับได้ยินนะ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ในในส่วนของการบริหารจัดการพื้นที่พื้นที่ที่นี้เรามีพื้นที่ภูเขาที่บางส่วนติดเขตป่าไม้
ครับ อืมอืม
เรามีพื้นที่ ในทะเลที่ติดเจ้าท่านะครับ
ครับครับ
เรื่องทางนั้นเราก็ได้ขอว่าเรารู้สึกว่า ตอนนั้นเราจะไปรู้เรื่องกำหนดกี่ไมล์ทะเลตอนนั้นผมลืมแล้วนะ
ครับ
ว่าในส่วนกี่ไมล์ทะเลเนี่ยเราจะรับบริหารจัดการ แล้วตรงนั้นก็น่าจะเป็นรายได้เข้ามานะครับรายได้เข้ามา
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วรายได้ทางอ้อมเนี่ย เราเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาครัฐมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มนี่เยอะแยะมากๆนะครับ
ครับ
เพราะในในเมื่อคนเข้ามาปัจจุบันเนี่ย การจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย จะเห็นว่าพอเข้าว่าเซเว่นแมคโครโลตัสนี่มันเป็นการการการที่ต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทบทุกคนทุก แบบขยับตัวก็เสียแล้วนั่นใช่ไหมใช่ไหมทีนี้สิ่งที่ผมอยากฝากเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่มีการ มีการดำเนินการเรื่องเรื่อง กระจายอำนาจเนี่ย ทุกคนก็จะถามว่า ที่มาจะถามเรื่องที่มาของรายได้ใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ
ซึ่งผมก็บอกว่าที่มาของรายได้หนึ่งเนี่ยก็ต้องมาจาก
อืม
การมีอำนาจแล้วนำอำนาจไปบริหารจัดการให้มาซึ่งรายได้
อืม
นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากฝากครั้งล่าสุดที่ได้เคยคุยกับคณะกรรมาธิการนี่ก็บอกว่า ถ้าอยากต้องการให้เป็นเมืองพิเศษเนี่ยผมก็อยากให้มองถึงรายได้ทางอ้อมด้วย ที่รัฐได้นะครับที่รัฐได้โดยตรง
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นจุดเริ่มแรกๆเนี่ยรัฐอาจจะประคับประคองนะครับผมว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย จริงๆที่เราได้อยู่ประมาณตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เนี่ย
ครับ
รัฐอาจจะให้เราเพิ่มมาสักนิดได้ไหมในส่วนนี้อาจจะขยับเราไปตั้งเจ็ดสิบในระยะแรกนะครับนะครับในในส่วนของการจัดเก็บได้ภายในสมุยของเราเนี่ยแต่หลังจากเราเรามีการบริหารจัดการที่เริ่มลงตัวก็ค่อยๆถอย
อืม
เหมือนกับลักษณะประคับประคองให้เราเราเราอยู่ได้ก่อน
ครับครับ
นะครับตรงนี้ ซึ่งอย่าให้เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ถ้าถ้าตรงไปตรงมามาถามปั๊บคุณมีรายได้เท่าไหร่
ครับ
รายได้ที่คุณจะใช้จ่ายเนี่ยต่อปีมีอย่างไรยังไงตัวเลขเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เราก็ก็ยอมรับว่าตรงนี้เราก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับก้ำกึ่งอยู่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าภาครัฐมีความตั้งใจเนี่ยผมอยากให้ภาครัฐประคับประคองระยะหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอเราเริ่มไปได้เนี่ย แล้วภาครัฐก็ ปล่อยวางมือว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ไม่ต้องเลยนะเพราะคุณอยู่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับตรงนี้ซึ่งผมผมมองว่าก็อยากฝากท่านในส่วนของการพิจารณาในส่วนของรายได้นี่แหละ
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนศักยภาพด้านการที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวแล้วบวกไป ประเด็นที่สองคือลักษณะของการที่จะ มีการลงทุนนะครับการลงทุนนะครับเนี่ยตรงนี้การลงทุนก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่าการลงทุนก็เป็นตัวหนึ่งที่จะนำมาซึ่งรายได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ เป็นรายได้ทางตรงทางอ้อมภาษีอะไรต่ออะไรที่เขาจะมา
ครับ
ใช้จ่ายในสมุยของเราตรงนี้ก็ก็ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเรายังมองว่าในส่วนของการลงทุนก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับอาทิเช่นลงทุนด้านอสังหา
ครับ
ลงทุนด้าน การบริการ การให้บริการทางน้ำไม่ว่าจะเป็น ที่จอดเรือไม่ว่าจะเป็นมารีนาที่จอดเรืออะไรต่ออะไรคลุยอะไรอะไรตรงนี้ซึ่งมัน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 เป็นส่วนที่เรามี
ครับ ครับ
มี มีเป็นพื้นที่ที่พอพอ พอที่จะมองออกว่ามันมันเป็นที่มาของรายได้ได้นะครับตรงนี้
ครับ ผมฟังเหมือนว่าสิ่งที่ทางเกาะสมุยเนี่ย
ครับ
อ่า อยากจะได้แน่นอนคือเรื่องของโอกาสใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้ศักยภาพเนี่ยยังไงเกาะสมุยก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้ว
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่ก้าวแรกไม่เปิดโอกาสให้นั่นคือพัฒนาการที่ไปสู่ความแข็งแรงที่จะบริหารจัดการเมืองตัวเองมันก็เกิดยากใช่ไหมครับ
อืม ครับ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  ทีนี้ทีนี้ผมอยากอยากจะมองว่าถ้าเรา ถ้าเรายิ่งช้าการบริหารจัดการเราก็ยิ่ง มันจะเริ่ม มันจะเริ่มไม่ทันกับการ การเติบโตของ ของของ เมือง
ครับ
ของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะรองรับ
อืม
รับคนที่มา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 หาเราอะณปัจจุบันนะใช่ไหมไม่ว่าด้านเทคโนโลยีไม่ว่าด้านที่จะต้องแสดงให้เห็นเขาเขาเห็นถึงว่า
ครับ
เมืองเราต้องเป็นเมืองที่ปลอดภัยเมืองที่ให้บริการทุกอย่างที่นอกเหนือจากความปลอดภัยด้านบริการสาธารณสุขด้านบริการด้าน เอ่อ เอ่อการอยู่ในพื้นที่เนี่ยให้เขามีความมั่นใจว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ที่น่าอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ แสดงว่าโจทย์วันนี้เนี่ย
น่าอยู่
โลกที่มีการเติบโตเปลี่ยนแปลงแล้วที่เข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะเนี่ย ถ้ายังคงเป็นการปกการปกครองท้องถิ่นปกติเนี่ย แสดงว่าข้อจำกัดกฎหมายเนี่ยมันไม่เอื้อต่อที่จะ อ่า เอ่อ ยกระดับในการให้บริการของ ของหลายๆหน่วยงานหรือว่าหลายจากหลายประเทศที่เข้ามาในเมืองไทยใช่ไหมครับ
คือจริงๆเราเรายอมรับว่าการบริหารจัดการโดยองค์รวมของภาครัฐเนี่ยมันมีหลายหน่วยงานอยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับ สมมติในสมุยมีเจ้าท่ามีป่าไม้มี เอ่อ เอ่อหน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าจะเป็น ขนส่งไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยซึ่งพอสรุปรวมแล้วมันก็เป็นปัจจัยในการที่จะ
ครับ
ทำอย่างไรให้มัน มันมันรวดเร็วขึ้นนะ การบริหารจัดการณปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับการ
อืม
การการ ขออนุญาตก่อสร้างแบบนี้การทำ อี ไอ เอ การทำ ไอ อี อี
ครับ
การอะไรที่มันบางบางทีเราต้องใช้เวลาในการทำตรงนี้ ประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยใช่ไหมเราช้าไปไหมใช่ไหมถ้าเราให้ความสะดวกเขายังไงเราบริหารจัดการในเมืองของเราภายใต้กรอบของมาตรฐานกฎกระทรวงกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่ทำให้มันให้มันผนวกให้มันเล็กลงนั่นนะและให้เขา
ครับ
เขาง่ายขึ้นนะนะครับให้ให้ให้การบริการมันง่ายขึ้นนะตรงนี้นะครับครับ
ครับ แล้วในมุมมองของ เอ่อ ชาวบ้านชาวเกาะสมุยจริงๆเนี่ย เขามองเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากการปกครองท้องถิ่นทั่วไปไปสู่การปกครองท้องถิ่นพิเศษเนี่ย โดยชาวบ้านโดยรวมของชาวเกาะสมุยเขามอง มองเป็นยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยของเรามีการมีการรณรงค์มาเป็นเป็นผมว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้นานนาน
นะตรงนี้ยี่สิบสามสิบปีแล้วทุกคนเข้าใจล่ะทุกคนเข้าใจ
ครับ ครับ
ในเบื้องแรกๆนี่อาจจะอาจจะมองถึงภาระความรับผิดชอบอะไรแบบนี้
อืมอืม
ที่เราจะ
ครับ
ที่เราจะต้องรับผิดชอบโดยตรงอะไรแบบนี้แต่พอมาหลังๆพอเมืองโตขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
หลายๆเรื่องที่เรายังติดกรอบของการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะทำให้ล่าช้า
ครับ
นะครับแล้วทำให้การพัฒนาเมืองที่ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันมันอาจจะ ไม่ตรงตามแนวที่เราคิดนะครับตรงนี้ก็เป็นการเสียโอกาสไปใช่ไหมใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ทำที่จะทำอย่างไรให้ให้การดูแลตนเองแล้วทำให้คนที่นี่ อยู่ดีกินดีคนที่มาแล้วเราเห็นมาเมืองเราแล้วก็ไม่ขายหน้าเขาอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็ ผู้ผู้ที่พิจารณาเนี่ยเขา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 ก็เป็นเป็นธรรมดาต้องยอมรับเขาเป็นห่วงว่าแล้วคุณจะเอารายได้ที่ไหนมาอะไรแบบนี้นะ
<laughs>
ตรงนี้นี่เขาเป็นห่วงกันนะแต่ว่า
เออ ครับๆ
แต่ถ้าถ้าถ้ายัง ถ้ายังเป็นห่วงอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะ มันอาจจะทำให้เสียโอกาสนะครับเสียโอกาสนะครับ
ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วก็ ในการบริหารจัดการที่จะต่อโยงยึดโยงไปในอนาคตนี่มันจะทำให้เราอาจจะบางที ล้าหลังก็ไหมอะไรก็ไหมแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าถ้าพูดมากก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมโฆษณาว่าจะทำโน้นทำนี้ทำนั้นทำนั้นเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ยขวัญไปหรือไม่อะไรไปหรือไม่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ <laughs> ครับ เออๆแล้ว แล้วถ้าพูดถึงความพร้อมใน ในทุก ทุกมิติของเกาะสมุยวันนี้ ระบบสา สาธารณูปโภค หรือ อ่า การให้บริการเนี่ย สภาพตรงนี้เป็นไงครับ มีความพร้อม แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นพิเศษเนี่ย เรามีความพร้อมที่จะขยายตัวมากขึ้นกว่าเดิมยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆเนี่ยเรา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 หนึ่งเราก็ต้องมาวาง เราพอเรา เริ่มเป็นเอาไว้เรามาดูแลเองเราก็ต้องเริ่มวางกรอบเราแล้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วสิ่งสิ่งสำคัญยิ่งสิ่งที่เราลืมไม่ได้ถึงแม้มันจะเลยเถิดไปณปัจจุบันแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็น่าจะหวนกลับมามองว่า capacity ในการรองรับเรานี่ควรจะเท่าไหร่นะครับทิศทางเมืองอะนะ
อืม ครับครับ
นะ ซึ่งบางตัวเราอาจจะ ถ้ามีข้อกฎหมายระเบียบอะไรที่เราสามารถจะใส่ลงไปได้และผู้คนยอมรับได้ว่าเอ้ยถ้ามันไม่โต โดยโดยมีช่องว่างของกฎหมายที่จะทำให้มันเลยเถิดเนี่ย มันจะดีไหมอย่างไรไหมใช่ไหมคือเน้นก็ก็สามารถที่จะใช้วงเวลาตรงนี้มาเน้นเรื่องคุณภาพกันไหมอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็ต่อยอดไปถึงการการที่เราได้เดินเดินไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็ก็ผมว่าไปได้ไกลนะครับไปได้ไกลพอสมควรแล้ว
ครับ
ระบบบริหารจัดการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะการพัฒนาเมืองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเมืองไทยเนี่ยก็เรื่องแรกก็เรื่อง ที่เห็นเห็นได้โครงสร้างถนนหนทางและปัญหาที่เมืองเกิดไม่ว่าในกทมก็ยังแก้กันอยู่ไม่จบก็คือปัญหาน้ำท่วมอะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ตรงนั้นเราถือว่าเราไปไกลมากพอสมควร
ครับ
ในการบริหารจัดการเมืองไม่ว่าจะเป็นการศึกษา พื้นที่ลุ่มน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วม ศึกษาปัญหา น้ำเสียน้ำใช้อะไรตรงนี้เราก็ไปไกลพอสมควร
ครับครับ
นะครับ แล้วเราก็มาสู่กรอบของการ มาตั้งตรงว่าเราต้องรวบรวมข้อมูล ของเมืองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นข้อมูลศักยภาพด้านภูมิศาสตร์ ด้านภูมิประเทศของเราอยู่อย่างไรควรจะแก้ปัญหาในอนาคตอย่างไร ข้อมูลประชากร มาเป็นข้อมูลรวมทั้งหมดแล้วก็แปล แปลข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมาพัฒนาให้มันให้มันตรงเป้าหมายให้มันผิดน้อยที่สุดนะครับผิดน้อยที่สุดตรงนี้
ครับ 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 สุดท้ายท่านนายกครับ อยากให้ท่านนายกฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ สามารถที่จะสนับสนุนให้องค์กรปกครองท้องถิ่น โดยเฉพาะเกาะสมุยเนี่ยให้เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นพิเศษที่มีศักยภาพเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับประเทศ แล้วก็เป็นแหล่งรองรับการท่องเที่ยว ขออนุญาตให้ท่านนายกฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ผมผมก็ อยากเรียนว่า ผมเป็นนายกมาสิบ สิบสองปีแล้วนะตอนนี้สิบสามปีแล้ว
ครับ
นะครับ ก็อยากฝากว่า อยากขอสมุยสักครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะอาจจะมามองว่าเป็นหนูทดลองยานะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับท่านนะครับเรามองเราเราไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมต้องไปเลียนแบบเพื่อนเพื่อนบ้านทำไมต้องไปเลียนแบบคนอื่นนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเราไปมองถึงหลายๆเมืองหลายๆประเทศเนี่ย นะครับเขากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าญี่ปุ่นที่ผมไปไม่ว่าฝรั่งเศสที่ที่ไปมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับครับก็ ขอฝากว่าด้วยศักยภาพความเป็นสมุยด้วย พื้นที่ที่สามารถจะบริหารจัดการดูแลได้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอดไปได้ในอนาคตเนี่ยนะครับแต่สิ่งสำคัญยิ่งนะครับกว่า ท่านผู้เกี่ยวข้องทุกท่านว่าการพิจารณา รายได้เนี่ยอยาก ให้ท่านพิจารณารายได้ทางอ้อมด้วยนะครับทางอ้อมด้วยเพื่อจะมาหนุนให้มันเกิดเร็วขึ้นนะครับมันเกิดเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าทางตรงอย่างเดียวเนี่ยพอมองรายได้ทางตรงอย่างเดียวมันก็มันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าท่านปล่อย ถ้าปล่อยมาปั๊บเนี่ยแล้วประคับประคองเราระยะหนึ่ง ผมมั่นใจว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใน ในอีกหลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องของการจัดการเมือง ย่อยนะครับเพื่อที่จะทำอย่างไรให้รัฐไม่ต้องเหนื่อยในอนาคตนะครับว่ารัฐไม่ต้องเป็นห่วงลูกทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดลูกทั้ง สองหมื่น อบต เก้าพันเทศบาลนี่จะต้องรับภาระทั้งหมดเนี่ยรัฐจะต้อง จะต้องผ่อนผ่อนคลายตรงนี้ลง
ครับ
นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้ว่าต่อไปถ้าสมุยทำได้เมืองอื่นๆก็พยายามทำสิ ทำแล้วก็รู้ตัวเองควรจะพัฒนาอย่างไร ต่อยอดไปถึงอนาคตอย่างไรเนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
ก้าวก้าวเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับผมก้าว
ครับ
แล้วก็ด้วยบริบทการเข้าถึงนะครับเรามีแค่ช่องช่องทางเราไม่ติดกับใครนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาได้เห็นเป็นรูปธรรมได้ ได้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมนี้ผมผมฝากความมั่นใจนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมหวังในในความเป็น
ครับ
ผู้นำท้องถิ่นเนี่ย ผมฝันมากนะครับเรื่องกระจายอำนาจนะครับที่ผมบอกท่านนะครับเราทดลองมาแล้วรับกระจายอำนาจรับกระจายโรงเรียนดูแลด้านสาธารณสุข
ครับ ครับ
มันสำลิดผลมากเลยครับมันมันถึงมันถึงตัวใกล้มือใกล้งบประมาณ
ครับ ครับ ครับ
นะครับใกล้ปัญหาแก้ได้ง่ายนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ขอฝากให้ช่วยพิจารณาด้วยนะครับตรงนี้
ได้ครับได้ครับก็
ครับ
ทางรายการคิดดีสังคมดีก็จะรอฟังข่าวดีในวันที่ เกาะสมุยจะประกาศเป็นเขตปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ขอกลับลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
มีโซดาลีโอเป็นน้ำแข็งติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
ล็อกทำน้ำแข็งหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ลีโอ